เอาละครับก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ มาตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟคูณเท่าไหร่วะเนี่ยลืม แต่ก็ตามที่เห็นเลยครับเนี่ย เซิร์ฟนี้มันขายของนะเหมือนเซิร์ฟเก่าที่เราลงเลย มันก็มีปืนพระเจ้า แล้ววันนี้ผมก็จะมาลองหาคนใช้ดูนะ และเราก็ไปล่ากันครับผมว่าได้มา เราก็ต้องลอง แต่ว่าตอนนี้คือเราก็ต้องหาปืนพวกปืนหนักก่อนนะ มีแค่คนเบา เมื่อกี้ผมสุ่มเกิดมาแล้วก็ซื้อปืนมา แล้วเราก็ไปยิงกันเฮ้ย แสงเรดอะไรวะน่ะ บ้องเหรอ เฮ้ย ลองดู ตอนนี้ชุดเกราะก็ไม่มีครับแล้วก็มีแค่ปืนกลเบานะ ผมจะสู้ตรงๆไม่ได้ครับเดี๋ยวเราก็ตาย เห็นแล้ว2ตัว ผมไปนี่คือตายแน่ครับแล้วก็ต้องแบบเนียนหน่อยนะ เราก็รอจังหวะดีๆนี่ เดี๋ยวมาลองเนียนตรงนี้ก่อนครับเนี่ย นี่มันยังไม่เห็น โอเค มาตอนนี้ได้จังหวะเลยครับดูดิ มันมีตัวมา โอเคแล้วผมก็จะบิน มันก็จะไปโฟกัสที่ตัวนี้เนี่ย แล้วเราก็จะเนียน ฟึบ โอเค เรียบร้อย2ตัวร่วง แล้วทำไมพวกนี้ตายง่ายวะเนี่ยไม่มีเกราะ โอ้โห มันก็เหมือนเราครับไม่มีเกราะ นี่ ดูงี้ผมก็มาตั้งแต่แรกนะเฮ้ย โอ้โห เนียนเชียว อันนี้มาเก็บของนะ แล้วเราก็ ขอเอาชุดเกราะมา ได้มาแล้ว ใส่ไปก่อน แล้วก็ฟาร์มาส เดี๋ยวก็มาเปิดห้องการ์ดก่อนนะห้องม่วง แล้วเราก็มาหาปืนหนักแล้วก็ชุดเกราะดีๆ แล้วก็ไปหายิงกัน เฮ้ย อันนี้โปรเหรอ อย่างนี้โปรชัวร์ครับดูดิ มันจมอยู่ใต้พื้นเลย แต่ก็ดีลูกซองครับไม่งั้นปืนอื่นผมอาจจะตายก็ได้เนี่ยโปร เฮ้ย มีคนเอาบ้องมา อย่างนี้ผมต้องออกครับ คือถ้าอยู่ในห้องบัตรนี่คือมันยิงผมนี่ตายนะเราหนีไม่ได้ไง พ่อก็แค่นั้นเนี่ย อันนี้ก็เห็นละ ขอบ้องหน่อยเพื่อน นี่เรียบร้อย thank you ได้บ้องมา เอาวะ แล้วก็กระสุนยิงคนด้วยนะ เดี๋ยวก็ไปเปิดต่อครับ ตอนนี้ของก็ มีน้อยนิด ยังไม่พอที่เราจะไปสร้างบ้าน แล้วก็ต้องมีมากกว่านี้ ตามต่อ นี่ จะมายิงผมว่ะ มันก็มีปืนหนัก มา ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะกลับเลยครับเนี่ย เราก็จะกลับที่ไหนเราก็ต้องหาที่สร้างบ้าน เราก็ไม่มีที่ให้กลับนะ เดี๋ยวก็ไปสร้างแถวท่าเรือแล้วกันครับ มันก็คนเยอะนะ แล้วโปรก็เยอะด้วย มันก็ของที่เราชอบ เดี๋ยวก็ไปอยู่ท่าเรือเลยก็ไปหายิงกัน น่าจะเดือดครับ มา ตอนนี้ก็ผมจะสร้างแถวนี้นะ ก็ที่เดิมครับที่ผมเคยลง แถวนี้มันก็สงบดี มันก็ไม่ได้ใกล้เมืองมากนะ เมื่อกี้คือเห็นรถขับผ่านครับ แล้วก็ ต้องรีบสร้างเก็บของแล้วก็ไปยิง มา พร้อม ไปเลย อันนี้คือ M4 กับบ้องนะ น่าจะไหวครับ แล้วก็ชุดเหล็ก ถ้า 2-3 ตัวก็พอได้นะ แล้วก็บ้องไง แล้วก็ยัดทีเดียว ข้างหน้า1ตัว ร่วงไป มันกำลังยิงเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บของเลยก็ไปยิงต่อ เดี๋ยวจะสานต่อให้ เดี๋ยวจะไปฆ่าตัวนี้แทนมัน อันนี้คือเก็บของก่อน มีอะไรบ้าง QB แล้วก็ชุดเหล็ก อันนี้ก่อนเบา มา เห็นละ ข้างหน้า มาสิ เฮ้ย 2 ตัวเหรอ เฮ้ย เอา โอ้โห เรียบร้อยของจริง เป็นไงล่ะ บอกเลยว่าท่าเรือนี่ของดี ตอนนี้คือผมก็รู้บ้านโปรเลยครับเนี่ย มันก็สร้างอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยววันนี้เราก็น่าจะได้ยิงกับมันกัน มาเราจะไม่เหงาแล้ว มีเพื่อนบ้านสุดตึง ตอนนี้มันยิงกันอยู่ครับดูดิ M4 M4 นี่คือผมไปฝากที่มันมาไงเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาคืนครับเนี่ย เมื่อกี้ผมฝากให้มันถือไง นี่ขอคืนละกัน โอเค โปรแล้วยังไง แต่บ้านมันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเราก็ต้องแบบเก็บของให้ไว เฮ้ย เอ้า โอ้โห จังหวะมา โห ชุดเกราะหลายเซตมาก แล้วเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆจะบอกว่าเป็นบ้องที่ผมฝากให้มันนะ เมื่อกี้มีบ้องด้วย นี่ไง ของฝากเราผมได้คืนมา บอกเลยว่าผมฝากให้มันถือนะ ได้คืนมาแล้วเนี่ย แต่เมื่อกี้นี่คือเห็นรองเท้านี่เยอะมากนะ ไอ้เกราะเหล็กรองเท้า นี่ โอ้โห อู้กางเกง ผมว่ามีเป็นเซตแน่ ดูดิ อย่างเยอะ จากที่ผมไม่มีชุดเกราะใส่ เฮ้ย เยอะจริง ถ้าจะเก็บทุกอย่างมันนานแน่ครับ ของเยอะ แล้วก็ต้องเลือกของดีๆหน่อย ปืน แต่โปรนี่คือ2ตัวนะในบ้านเนี่ย มีเพื่อนด้วย แล้วก็รีบเก็บรีบไป ไหน มันเยอะเกิน โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่โปรนะ โปรนี่คือชื่อมันเจข้างหน้า นี่ไง เจข้างหน้าเรียบร้อยเลย ตาย เกือบรวยแล้วไง เมื่อกี้ของเยอะเลย มันก็เก็บของนานไปครับ มันก็เยอะด้วย เดี๋ยวก็ไปใหม่ครับ แล้วก็มีปืนอยู่ โอ้โห ตอนนี้น่าจะเดือดมาก มีหลายตัวเลยครับเนี่ย ไม่ใช่แค่เราเลยนะ แต่ว่าผมมีแค่ QB แล้วก็ชุดเกราะไม่มีครับ แล้วเราก็ปล่อยให้มันยิงไป ถ้าผมไปนี่ตายแน่ครับเดินแค่ 2-3 นัดเนี่ย ยิงไป จังหวะนี้ขอชมพอ เดี๋ยวถ้าเหลือตัวเดียวนี่คือเดี๋ยวผมจะเปิดให้แล้วเราก็จะได้ของมา นี่ดูดิถ้ายิงก็ยิงได้เนี่ยอยู่หน้าเราเลยแต่ก็ขอเนียนก่อน มาแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อยจังหวะนี้ขอหล่อยแล้วกัน นี่ไงไม่มีเกราะ โอ้โหโอ้ย อันนี้ตัวฟาร์มห้องมานี่หว่า ของเยอะมากโอ้โห ยังมีเหลือนะ เยอะจริง เสียงเท้ามา มา ตอนนี้บอกเลยว่าเราก็เติบโตขึ้นมาหน่อย นี่ยังมีเนี่ยปืน แต่ว่าต้องถึงบ้านครับ ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเมื่อกี้เนี่ย โดนโปรยิง แล้วก็ต้องเก็บให้ไว คนเดียวด้วยครับเนี่ยเก็บของช้าชิบหายเลย แล้วก็ต้องมีแบบคนเก็บของนี่ดีมากเลยนะ มาแล้วก็ต้องยิงครับไม่ต้องออกมา ตายไปคาบ้าน มีอะไรอีกไหม โอเคไม่น่ามีแล้วครับ ขอกลับก่อนแล้วกัน ไปแล้ว ตอนนี้คือรวยแล้วก็มีเกราะใช้แล้วก็มีปืนด้วย กลเบาก็เอานะ เอาเรื่องจริง นี่ดูบ้านเราดิหลังแค่นี้เองเนี่ย สภาพมากบ้านหิน4บล็อก โอ้โห แล้วมันเต้นอะไรวะน่ะดูดิเฮ้ย โอเค อันนี้มันยิงคนได้แล้วก็ยืนเต้นเยาะเย้ยเลยเนี่ย เอาเรื่องเป็นไงล่ะเต้น โอ้โหของฟาร์มอีกแล้ว มันบอกว่าไม่น่าเต้นเลย ชุดเหล็กมา นี่ มันก็ดีแบบนี้เลยครับที่ผมสร้างบ้านตรงนี้เนี่ย มันก็ใกล้ห้องบัตรนะ แล้วก็ไปดักยิงพวกนี้ได้เนี่ยมันฟาร์มเสร็จแล้วก็ได้มา เฮ้ย โอ้ยโอ้โห เรียบร้อยไอ้นี่มาเล่นผมแล้ว นี่ไง มียิงกลเบาด้วยครับ มันหลอกเรานะ มันนึกว่ามันใช้กลเบาเนี่ย ผมก็นึกว่าใครยิงนอกบ้านที่ไหนได้ดักหน้าประตูเลย โอเค แล้วบ้านเราก็ไม่ปลอดภัย ผมก็ต้อง ทำให้2ประตู ไม่งั้นเดี๋ยวแตกแน่ หลายแค่นี้เอง ปิดไว้ก่อนเลย เดี๋ยวมาเลทนะแค่นี้เองเนี่ยเดี๋ยวบ้านเราแตก นี่แล้วเราก็กั้น ทำเป็น2ประตู มาพร้อม วิ่ง ยังอยู่ไหม เฮ้ย อันนี้ใครปะเนี่ย ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้เนี่ย ไอ้นี่ชุดแดง โดดแวบแวบ เอ้าโอ้โห ปืนไม่มีสโคป เฮ้ยคนนั้นเนี่ย ยืนทำไรโย นี่กำลังแชร์เตียงเหรอ เรียบร้อย ไอ้นี่พวกเดิมเลย นี่ไงไอ้พวกเต้นเมื่อกี้เนี่ย โอเค พวกนี้ก็ขยันฟาร์มจริง และตัวนี้ก็มาตลอดเลย ไอ้ชื่อนี้ผมจำได้ ผมยิงใครตายปุ๊บแถวนี้นี่คือมันก็วิ่งมานะ บองโอ้โห เฮ้ย ผมว่าผมรวยกับพวกนี้เลยเนี่ย เมื่อกี้ก็ชุดหนึ่ง ของฟาร์มแล้วก็นี่อีกชุดหนึ่งดูดิชุดไฮ เอาว่ะ มา ไม่เอารถมาดีกว่าวะเดี๋ยวมันตามไปบ้านเราก็ยิ่งเล็กด้วยนะ นี่รวยจริงอย่างเยอะ ผมแทบไม่ต้องฟาร์ม มันเห็นผมยังวะเนี่ย มันหลบอย่างนี้คือต้องเห็นแน่นอน ผมอุตส่าห์บินแบบเนียนๆร่วงไป นี่ ไอ้นี่เลยที่ดักผมเนี่ย เป็นไงล่ะ บังอาจมาดักบ้านข้า เฮ้ย แวบแวบ แวบแวบ เอ้า อะไรวะเนี่ย ก็นึกว่าอยู่ข้างหลังนู่น แล้วก็ได้ปืนมา เก็บไป ตอนนี้ผมว่าผมเข้าบ้านไม่ได้วะเดี๋ยวไปดักแน่ครับ บ้านมันก็อยู่แถวใกล้บ้านผมนะ ผมว่าเราก็ต้องเข้าแคมป์เนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวตาย มา เดี๋ยวไปเก็บในแคมป์ก่อนแล้วกันครับ ยังไม่เข้าบ้านนะ มันก็ต้องดักแน่นอน ยิงได้งี้เนี่ย มันสองตัว ไป นี่ แล้วก็เข้าในแคมป์ก่อนเลย ดีที่สร้างไว้เนี่ย แล้วก็เอาปืนชุดหนึ่งเลยก็ไปลองดู โอเค ได้ละ นี่ ไอตัวชุดแดงเมื่อกี้ที่ผมเห็นเนี่ย โอ้ย M762 มันอยู่แถวบ้านผมจริงครับ ไอ M762 นี่พวกมันนะ ไอพวกสองตัวเมื่อกี้เนี่ยที่ดักบ้าน เรา
Don't hit me. I'm on your side.
บ้านมันก็อยู่บนเขาข้างหน้าเลยครับเนี่ย มันคลานไปไหนเลยวะเนี่ย เอ้า ไม่ใช่ คลานหนีเฉยเลย เอ้ย อันนี้โป เป็นไงล่ะโป ตายไปสิ โห สั่งกระบอกเลย เก็บมา ไอ้ศพเมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย มันคาเลยก็ไปตายที่อื่น เฮ้ย โอ้โห กี่ตัววะน่ะ มาสิ เอ้า อะไรวะเนี่ย โอ้ยตรงนี้ก็มี ร่วงไปโอ้โห โอ้โห ดีที่ตะโกนเบานะเนี่ยถ้าปืนหนักโอ้ยนี่ไงปืนหนักจริง โอ้โหเยอะจริง เอาว่ะ พันแผลก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ 3-4 ตัวแต่ว่ากลเบานะแต่ปืนหนักนี่เรียบร้อย เราก็คนเดียว อันนี้มาเสริมอีกเลยครับเนี่ย มาซิคนเดียวจะขนาดไหน นี่ไงมาแล้ว โหตอนนี้พวกมันหลายตัวครับดูดิ เมื่อกี้ตอนแรกจาก2ตัว ตอนนี้มา3ตัวแล้ว เผลอเดี๋ยวลงตี้เนี่ย บนเขาตัวหนึ่ง แล้วไอ้นั่นตายแล้วใครยิงวะน่ะ เดือดจริงว่ะแถวนี้เนี่ย ผมเลือกถูกเลยครับที่มาสร้างบ้านเนี่ย เป็นไงท่าเรือ เดือดจริง มาซิ ไอ้นี่ไปฆ่าตัวนั้นเนี่ย มันฆ่าได้แล้วเราก็ต้องฆ่ามัน โอ้ย เอ้า โอ้ย โอ้โห ผมจะได้พักปะเนี่ย ปั๊มยาหน่อยก็ไม่ได้ โอเค เมื่อกี้ผมตกใจไอ้นี่ พื้นมันเกิดในเขานะมันมีหินตรงนั้นน่ะ นี่ดูเด็กข้างหน้าเนี่ย ผมกำลังยิงอยู่แล้วก็มีพื้นมาตกใจ น่าจะมีไอตัวโปอยู่แถวนั้นน่ะ ต่อดีกว่า ผมยิงไปหลายตัวมากแต่ก็ยังไม่ได้เก็บของเลย โอ้ย โอ้นี่โป จะหล่อยเราแล้ว โห อันนี้เพื่อนโปครับจำได้ ไอชุดสีชมพู โอ้ หลังก็มียิงมาพันแผลไม่ได้ละ เรียบร้อยกระสุนหมดตาย แต่ก็เกิดได้ที่แคมป์ผมนี่มีปืนนะ เดี๋ยวเจอข้า นี่ไง AK ไปแค่นี้พอเหลือเฟือละ โห ไม่ใช่ตัวเดียวครับ นี่ไงผมก็เอาแค่กระบอกเดียวมา กระสุนก็มี5นัด สมนี่มีของเปล่าโอเคสวย นี่ไง นี่ไง M4 นะเนี่ย โอ้โหโดนกลเบาตายเฉยเลย โอ้โห ไอ้นี่มาแล้วแล้วกระสุนผมหมด ขอของหน่อยไม่มีไม้ ขอไม้มา โอ้โหจังหวะนี้เดือดจริงครับมาไม่พักเลยโอ้โห หาปืนที่มีกระสุนครับ โอเคเอามาก่อนเลย โอเค ยา ขอเอาเกราะก่อนชุดเกราะ ชุดเกราะผมไม่ได้เอามา โอเคเก็บมาเก็บมา จังหวะนี้เดือดจริงของแถวที่พื้นที่อย่างเยอะมาก ยังไม่ได้เก็บเลย โคตรเดือดมาจากไหนกันเนี่ยหลายตัวเลย นี่ บังอาจมาเก็บของข้า โอ้โหยูซี่อะไรยิงขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยเอ้า นี่ไงลืมไปครับยูซี่พระเจ้า ในที่สุดก็มีคนซื้อปืนก๊อตโอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมยูซี่ระยะไกล โอ้โหนี่ไง เอาเรื่องโหดเกิน โคตรแรงนะปืนนี้เนี่ย แล้วผมก็ต้องอัพบ้านก่อนครับนี่ไงเป็นไฮ เมื่อกี้นี่คือ ผมใส่เกราะเลยนะตอนที่มันยิงเนี่ยแล้วก็ยังตายครับ แสดงว่าปืนไอยูซี่ที่มันขายนี่โคตรแรงนะ ยิงชุดที่ผมใส่นี่คือแบบทีเดียวนี่ร่วงเลย มันก็ไม่ได้ใกล้มากนะมันก็ไกลอยู่ ไปไหนแล้ววะน่ะ ไอ้ปืนพระเจ้าเดี๋ยวเจอผม ผมว่าถ้าผมจะยิงมันนี่คือต้องมีบ้องนะ เพราะว่ามันมีเซิร์ฟนี่มันมีหน้ากากขายเหมือนเซิร์ฟก่อนที่ผมลง ถ้าใส่ปุ๊บนี่คือเลือดจะประมาณ500เลยเนี่ย เรายังไม่ตายแน่ครับเราต้องมีบ้อง นี่ไงขอเก็บลูกกระจอกมันก่อน นี่ไง2ตัว มาดิ โอ้โหเกือบตายแล้ว นี่ไงลูกกระจอกตายไป3ตัว นี่ไงอันนี้เหลือลูกพี่มาละดูดิ ตั้งพื้น มันจะแข่งกับผมเหรอ มาแข่งตั้งพื้นกัน ไอ้นี่แหละปืนยูซี่ก๊อตโอ้ย นี่ไงลูกพี่มัน ลูกพี่มันเป็นไงล่ะ นี่ไง ตั้งแต่ผมยิงมานี่คือเฮ้ย ยิงก่อน โอ้โห โอเคเกือบตาย โอเค เมื่อกี้จะบอกว่าตั้งแต่ผมยิงมานี่คือ ไอตัวนั้นนะโหดสุดเลยนะ ไอตัวที่เล่นปืนยูซี่เนี่ยโคตรคมเลย เอ้า ว้าว เรียบร้อยตาย ผมนึกว่ามันหนีไปไหน มันอยู่นั่น โอเค ผมก็ยิงไปเยอะอยู่นะ เมื่อกี้เก็บหมดตี้ โคตรเอา แต่ว่าไม่น่าจะมียูซี่เนี่ย เพราะว่ามันตายง่ายนะ มันไม่มีหน้ากากแน่นอน เดี๋ยวไปดูก่อนยังอยู่ไหม บอกเลยว่าเดือดจริง ผมโคตรมันเลยเนี่ย แล้วก็วิ่งไปคนเดียว ถึงไม่มีแบบไม่ได้ของแต่ว่ามันนะ เรายิงมันตายก็พอเลยครับเนี่ย นี่ แต่ลูกพี่มันนี่คือเอาเรื่องครับ ผมยิงไปก็บางทีนี่คือมันก็ยิงผมตายนะ มันก็โหดเอาเรื่อง แต่ก็เราเก็บ4ไปแล้วไง แค่นี้ก็ภูมิใจละ ยกตี้ มา และบ้านผมนี่คือจะรอดปะเนี่ย ไปเล่นกับมันขนาดนี้เนี่ย ป่ะวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ คลิปมันก็เริ่มยาวละ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาต่อกัน วันนี้คือแค่นี้พอ เดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปละ